สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mao4K Gamer ครับนะขณะนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะเกมออนไลน์ที่กำลังเล่น กันเยอะแยะอยู่ในช่วงนี้นะครับผม มันคือ Ni no Kuni นั่นเองนะขณะนี้เราช่วยเหลือประชาชนชาวเอเวอร์มอร์ไว้ได้ นะรวมถึงได้รับความชื่นชมจากหัวหน้าองครักษ์ นะของพระราชานะ ตอนนี้ เราก็ต้องคุยกับเธอซะหน่อย
I think we need to take these incidents seriously.
ยังไงก็ตามนะ เราคงต้องจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นในเอเวอร์มอร์ตอนนี้อย่างจริงจังแล้วล่ะ
Care to join me in the castle to discuss this issue further?
ถ้าพวกท่านไม่ว่า อะไร กลับไปที่ปราสาทพระข้าแล้วไปคุยกันต่อได้ไหม มีเรื่องลับเหรอ ไปปรึกษาเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในพระราชวังเอเวอร์มอร์นะเราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์กัน ไป ตามเขาไป นะตามเขาไป นะ ตามไปตามไป เพื่อกดผิด โอ้ปราสาทใหญ่โตโอฬาร นะปราสาทใหญ่มากโอ้ยิ่งมองผ่านซุ้มนี่สุดยอด นี่ถ้าถ่ายรูปแบบผ่านซุ้มนี่ได้นะโอ้โห โคตรเทพเลย ปราสาทนี่มันสุดยอดไปเลย ที่จริงก็ถ่ายได้นะ แต่ช่างมันเถอะ ค่อยหาเวลาใครๆหาเวลาว่างมาถ่ายเอาแล้วกันนะครับ นะปราสาทมันสุดยอดไปเลย เข้ามาในพระราชวังแล้วอย่างรวดเร็ว นะนี่คือพระราชวังเอเวอร์มอร์ โอโถง
You've helped Evermore once again.
ข้าได้ฟังเรื่องราวจากพวกทหารแล้วครั้งนี้เอเวอร์มอร์ก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างมากอีกแล้ว
<clears throat> It was a piece of cake.
ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอกนะ
There's something you should know.
แต่ว่า ข้ามีเรื่องพูดเกี่ยวกับพลังที่เจ้าพวกที่โจมตีราชสำนักเมื่อกี้น่ะ
You think they used the same power?
อ๋อ คนที่โจมตีอาณาจักรนิรนามกับพวกผู้ร้ายที่ปรากฏตัวที่เอเวอร์มอร์ใช้พลังเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
I can't say with certainty, but I felt the same energy from them.
ข้าไม่แน่ใจหรอกนะแต่ข้ารู้สึกถึง ความคล้ายคลึงกันจากพลังที่พวกมันใช้น่ะ แล้วก็ข้าเคยรู้สึกแบบเดียวกันจากป่าใบไม้ร่วงที่แปดเปื้อนด้วย
Perhaps this means they're on the same side.
บางทีพวกเขาอาจจะเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันตั้งแต่แรกก็ได้นะ
They're causing destruction all over the world.
ศัตรูที่รวมกลุ่มกันและใช้พลังประหลาด แล้วก็พฤติกรรมทำลายของพวกเขาเกิดขึ้นทั่วทุกแห่งในโลกแทบจะในเวลาเดียวกันที่ชัดเจนก็น่าจะประมาณนี้
I believe this is a matter of significance that should be dealt with at a national level.
ฝ่าบาทรูซิ ลาน ดูเหมือนว่า ปัญหานี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดการในระดับประเทศ
I agree with that.
โอ้เรื่องนั้นข้าก็เห็นด้วย
Evermore might be dealing with the same enemy as you lot.
แล้วก็บางทีเอเวอร์ มอร์กับพวกท่านอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูคนเดียวกันอยู่ก็ได้
I guess
สุดท้ายเราก็ลงเรือลำเดียวกันใช่ไหม คงจำเป็นที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์เชิงร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นให้ยิ่งขึ้น ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
Yes, and I believe we are deeply in need of your assistance.
เพราะ งั้น ตอนนี้ข้าจึงคิดว่าเราต้องการการมีบทบาทของพวกท่านมากยิ่งขึ้น
Can't your king wave his pinky finger
เอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ถ้าจากเอเวอร์มอร์แสดงความ สามารถแล้วก็แป๊บเดียวก็จัดการได้แล้วไม่ใช่เหรอ
to deal with everything?
Not much is known about our supposed enemy yet.
ตอนนี้น่ะ ยังไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับพวกศัตรูที่ชัดเจน ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าประเทศลงมือเองแล้วก็มีแต่จะสร้างความไม่สบายใจให้แก่ประชาชน
We need to be discreet and we need to be swift.
ในเวลาแบบนี้ เราต้องเคลื่อนไหวอย่างลับๆและรวดเร็ว ดังนั้นพวกท่านที่มีฝีมือและมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกศัตรูนี่แหละ เหมาะสมที่สุด เรื่องนั้นก็มีเหตุผลนะ
You do have... Okay.
ดีละ
Do you need us to do?
ถ้างั้นพวกเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ
We don't have any leads to follow right now.
ตอนนี้เราไม่มีเบาะแสพอที่จะเริ่มเคลื่อนไหว เราเอาไงดี
Edelion, I think we should maybe...
เอดิ เลียน ในกรณีแบบนี้เนี่ย
Yes, I think asking Natrum for advice might be a good idea.
อ่ะใช่แล้ว ล่ะ ลองไปขอคำแนะนำจากท่านเนทรัมน่าจะดี
Natrum?
เนทรัม
He's one of the five World Keepers.
เป็นหนึ่งในมังกรผู้พิทักษ์5ตนที่ดูแลสมดุลของโลกน่ะ รังของเขาอยู่ใกล้ๆราชวังเอเวอร์มอร์พอดี เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นในประเทศ เราจะไปขอยืมสติปัญญาของเขาน่ะ
You can just waltz in there and chat him up.
ฮะ ของแบบนั้นน่ะเจอได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
Natrum is kind and friendly to people.
ถ้าเป็นพวก มังกรผู้พิทักษ์ตนอื่นข้าไม่รู้หรอกนะ แต่อย่างน้อยท่านเนทรัมน่ะมีน้ำใจ แล้วก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้คนด้วย
So we just have to meet Natrum?
โอ้ ถ้างั้นไปหามังกรผู้พิทักษ์ที่ชื่อเนทรัม แล้วลองปรึกษาดูใช่ไหม
That would be the best course of action for now.
ยังไงก็ตามแบบนั้นน่าจะดีกว่า แล้วก็ข้าจะไปกับพวกท่านด้วย ถ้ามีข้าที่รู้จักหน้าตาอยู่ด้วยแล้วก็คงจะดีกว่าเนี่ย
Oh, Edelion, if that's the case, then maybe I come as well.
อะเอดิเลียน ถ้าเป็นเหตุผล เรื่องนั้นแล้วก็ข้า
No, Your Majesty.
ไม่ได้หรอกนะฝ่าบาท
Alone in the castle.
ฝ่าบาทต้องปกป้องพระราชวัง ข้าจะเพิ่มกำลังรักษาการให้แน่นหนายิ่งขึ้น เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบครั้งที่แล้วขึ้นระหว่างที่ข้าไม่อยู่ก็ได้
<sighs> I can never live with you, can I, Adelion?
เอดิเลียนนี่เคร่งครัดจริงๆเลยนะ
That settles it then. We better hurry.
เอาละ ในเมื่อกำหนดงานที่ต้องทำเรียบร้อยแล้ว เราก็รีบไปกันเถอะ ถ้าจะไปรังของท่านเนทรัมแล้วก็ ก่อนอื่นต้องไปที่หมู่บ้านลมตะวันตกกันซะก่อน ไปที่หมู่บ้านลมตะวันตก ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกัน ไปกันเลย ออกมาแล้ว ไปหมู่บ้านลม ตะวันตกกันเลย
Ready to go?
งั้นไปที่ประตูทิศใต้กันเถอะ เปล่า ไปที่ประตูทิศใต้นะ โอ้ ไปกันเลยไปกันเลยเฮ้ยมันแปลกๆนะ นั่นสิ
Hmm.
คำพูดนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่าง
Hmm?
ข้าเหรอ ทำไมเหรอ เปล่าช่างเถอะ ติดใจนิดหน่อยนะ เอ้ย ช่างเป็นคนแข็งกระด้างจริง มาแล้วประตูที่ใต้ เข้าไปที่หมู่บ้านลมตะวันตก ไปหมู่บ้านลมตะวันตกนะครับ ไปกันเลย ผ่านที่ท่านผู้เฒ่าใบไม้ร่วงด้วยใช่ไหม หุยป่าสวยงามอ่ะ ป่านี้ช่างสวยงามเหลือเกิน
Wait, can I have a moment of your time?
นี่ พวกเจ้าช่วยหยุดสักประเดี๋ยวจะได้ไหม
Oh, look who it is! It's Great Uncle Ock!
อ้าวท่านผู้เฒ่าใบไม้ร่วงนี่นา มีอะไรเหรอผู้เฒ่า
What do you need?
มีเรื่องอะไรเหรอพวกเรากำลังยุ่งอยู่นะ
Busy.
It seems something foul has happened to nature.
ดูเหมือน ว่าจะเกิด เหตุร้ายขึ้นกับท่านเนตรำน่ะ ฮะ
Natron? You mean the World Keeper?
ท่านเนตรำเหรอ มังกรผู้พิทักษ์นั่นน่ะเหรอ
Can you tell us what happened exactly?
นี่ท่านเนตรำเหรอเกิดอะไรขึ้นกันแน่
That
เรื่องนั้น น่ะ
I do not know.
ข้าไม่รู้หรอกนะ ดังนั้นน่ะข้าก็เลยส่งปอนปอนไปสืบเรื่องนั้นล่ะ พวกเจ้าจะช่วยปอนปอนหน่อยได้ไหม
We were on our way to Natron's nest.
เฮ้ยถึงไม่ขอร้อง นะพวกเราก็กำลังจะไปรังของเนตรำอยู่พอดี
Oh,
โอ้พอดีเลยนี่นะ
that's excellent.
ปอนปอนเพิ่งออกเดินทางไปไม่นานถ้ารีบหน่อยก็คงจะตามทันแล้วนะ
Okay, leave it to us.
ถ้าเข้าใจ แล้วนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง
Ready to go?
ไปรีบกันเถอะน่าจะต้องวิ่งไปที่หมู่บ้านลมตะวันตกกันนะ ไปเลยรีบไป นะตามปอนปอนให้ทัน เราต้องตามปอนปอนไปให้ทันนะ ก่อนที่ปอนปอนจะเป็นอะไรไป ท่านเนตรำเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ท่านเนตรำคงไม่เป็นอะไรมากเนอะ คงไม่มีเจ้าพวกนั้นไปวางแผนทำอะไรท่านเนตรำใช่ไหม นะ ไปกันเลยข้ามสะพาน ไปละจ้า รังของท่านเนตรำน่ะจะต้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้ที่ชื่อว่าปอนปอนน่ะคงจะมุ่งหน้าไปทางทิศเดียวกัน งั้นเราก็ไปกัน ไปกันเลย ไปกันเลยไปกันไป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 กันเลย ไป วิ่งผ่านระยะทางทุ่งหญ้าอันงดงาม งดงามกันซะเหลือเกิน
I found him! It's Blackclaws!
เอ้าเจอแล้วปอนปอน อ้าวเราเจอปอนปอนแล้วครับผม นะปอนปอนว่าไงล่ะ ปอนปอนจะว่ายังไงล่ะครับ
Huh?
โอ้โอ้พวก
What are you guys doing here?
เจ้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ
Oh,
โอ้เผ่าโย
it's been a while since I've seen one of your kind.
มิโอ้ไม่ได้เห็นเผ่าโยมินานเลยนะเนี่ย
Who's this pretty cat lady?
โอ้พี่สาวแมวสุดสวยคนนี้เป็นใครเหรอ
I am Adelion. Nice to meet you, little friend.
ข้าชื่อเอดิเลียนเป็นหัวหน้าอัศวินผู้พิทักษ์เอเวอร์มอร์น่ะ เพื่อนเผ่าโยมิผู้น่ารัก
Whoa!
ว้าว ถ้าเป็นหัวหน้าอัศวินแล้วก็ต้องเป็นคนที่
Look at you! You must be really famous.
เก่งมากเลยใช่ไหม พลังก็แข็งแกร่งมากด้วยใช่ไหม
I'm not exactly
อ๋อ
famous.
ข้าไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็ช่วยเหลือตอนต่อสู้ได้นะ
Wow!
ว้า ว
Then can you help me out?
ถ้างั้นช่วยเหลือปอนปอนหน่อยสิ ตอนนี้นะต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย
You're on your way to Natram's nest, right?
เจ้ากำลังจะไปที่รังของเนตรำใช่ไหม ข้าได้ยินผู้เฒ่าใบไม้ร่วงบอกมาน่ะ
Hey, me too!
โอ้ใช่แล้วล่ะ
Yeah, he asked me
ปอนปอนกำลัง เดินทางไปหาท่านเนรัมตามคำขอร้องของท่านผู้เฒ่าใบไม้ร่วง
Gave me a big scare and everything.
แต่ว่านะอยู่ๆพวกเพื่อนๆในป่าก็ดุร้ายขึ้นมา ปอนปอนกลัวจังเลย
Like those monsters in the autumn forest?
อ๋อหมายถึง คลุ้มคลั่งเหมือนปีศาจในป่าใบไม้ร่วงใช่ไหม
Then we better be prepared for battle.
รู้น่าต้องต่อสู้แล้วล่ะ
Natram is on top of this hill.
ท่านเน รัมน่ะอยู่บนเขาเนินเขาลูกนี้
Okay, let's be extra cautious.
อ๋อดีละงั้นขึ้นไปอย่างระมัดระวังกันเถอะ เอาละเราต้องขึ้นไปรังเนตรำแต่ต้องผ่าน monster ที่คลุ้มคลั่งไว้ก่อน ไปสหายจากป่าน่ะ มีท่าทางดูน่ากลัวจนทำให้ข้าตกใจ ตกใจแบบนั้นน่ะอย่างกับคนขี้ขลาดตาขาวเลยนะ จริงๆนะ ก็บอกว่าตกใจไงล่ะ ปอนปอนที่ตกใจอยู่บ่อยๆโอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว มาออกมาเดี๋ยวเราช่วยเอง นะตกใจหมดเลยอยู่ดีก็ตะโกนออกมา
Huh?
เฮ้ยเราช่วยเราช่วย
Oh, what do I do?
เอ๊ะทำยังไงดีอ่ะปอนปอนกลัวจนแข้งขาสั่นไปหมดแล้วขาแข็งไปหมดแล้ว ว้ายเจ้าคนขี้ขลาดเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ซะเลยนี่
What a coward.
Can you draw their attention while I protect our little friend?
เอาละทุกคน ใจเย็นก่อน ฉัน Mao4K ข้าจะคอยดูแลเพื่อนเผ่าโยมิคนนี้เองท่านช่วยเบนความสนใจของพวกปีศาจรอบๆให้หน่อยจะได้ไหม
Let's go!
อ้าวรีบกำจัดมาเร็วๆเข้า
Ready to go?
จัดยังไงเลยอย่ากังวลไปเลยปอนปอนเอเลี่ยนผู้นี้จะคอยปกป้องเจ้าเอง โอ้มีสาวแมวสุดสวยสุดยอดไปเลย <laughs> คราวนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหมล่ะ เออปอนปอนไม่กลัวแล้ว ปอนปอนนะปอนปอน เดี๋ยวฝ่าไปให้เอง มา ฝ่าไปเลย
Yay! We're so close!
ว้าว ข้ามาถึงที่นี่ได้เพราะท่าน
It's right up ahead!
ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วล่ะ
That's the entrance!
ตรงโน้นน่ะ เห็นข้างหน้าโน้นไหม นั่นคือทางเข้าไปที่ที่ท่านเนรัมอาศัยอยู่
Wait, what's that over there?
เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรน่ะ ปีศาจตัวใหญ่ที่เห็นอยู่หน้ารังนั่น
I can't really tell.
โอ้ นั่นมัน ดูจากตรงนี้ไม่รู้หรอกนะ ลองเข้าไปดูใกล้ๆอีกหน่อยเถอะ ไปครับดูใกล้ๆครับผม ตัวใหญ่โคตรๆเลยครับผม โอ้โหใหญ่มากครับใหญ่จริงๆด้วย
Oh,
โอ้ยเอ๋
way.
หรือว่า
Don't tell me.
โอ้ย แล้วล่ะ
This is bad.
เจ้านั่นคือโคคาทาโร่เอ้ยไม่ใช่โคคาทาโค ชื่อเรียกยากอยู่เลยโคคาทาโค นะแล้วไงครับ โคคาทาโคแล้วไงครับ แล้วเอาไงกับโคคาทาโคดีโคคาทาโคงั้นเหรอ
Draco?
Usually it's nicer than it looks.
โคคาทาโค น่ะ คือปีศาจที่อาศัยอยู่ที่เอเวอร์มอร์ฝั่งใต้ ก่อนอื่นน่ะเขาใจดีนะถ้าเทียบกับหน้าตา
It's really strong.
แต่มีนิสัยที่ชอบโจมตีเป้าหมายที่บุกรุกอาณาเขต ของโคคาทาโคโดยไม่เลือกอ่ะยิ่งไปกว่านั้นยังแข็งแกร่งมากเลยล่ะความสามารถของเราในตอนนี้เนี่ยคงยากที่จะสู้ได้
They don't live around here, though.
ปกติ นะเขาได้อาศัยอยู่ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่หรอกแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
Can't we just beat it down and move on?
โอ้ แค่สู้แล้วค่อยผ่านไม่ได้เหรอเรามีท่านหัวหน้าอัศวินที่มีฝีมือมากพอตัวอยู่ตรงนั้นนะ
Oh, can we?
เอ๊ะแบบนั้นจะได้เหรอแต่ว
But
There's no need to engage in an unnecessary battle.
่า มีความจำเป็นที่ต้องสู้โดยไม่จำเป็นด้วยเหรอ ฟังจากที่ปอนปอนบอกแล้วไม่เข้าไปในอาณาเขตก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ
we just have to be careful.
อ่ะ ข้าก็คิดว่าวิธีนั้นน่าจะดีเหมือนกันแค่หลบเลี่ยงไปอย่างระมัดระวังก็ได้ช่วยได้ไม่ใช่เหรอ ใช่หลบเลี่ยงก็พอเนาะ อย่าเข้าไป เลยเหนื่อย
Ready to go?
ลองเข้าไปใกล้ๆกันก่อนเถอะ เข้าไปใกล้ๆครับผม เข้าไปใกล้ๆก่อนอื่นระยะนี้ไม่น่าจะเป็นไรนะ หรือถ้าต้องจัดการเองสินะ เคลื่อนไหวโดยรักษาระยะห่างที่ไม่ไปกระตุ้นโคคาตาโคกันเถอะ มองไปมอง
We made it!
รอดแล้วล่ะ
<sighs> I was holding my breath the whole time.
โอ้ย ข้ากั้นใจ แทบตายแน่
Be careful heading inside.
เข้าไป อย่างระมัดระวัง
There might be something in there.
กันเถอะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปครับ เฮ้เข้ามาแล้ว
This is Natram's nest?
เฮ้ย ที่นี่รังของเนตรำเหรอโชคดีนะ ในที่ในรังนะดูไม่มีอะไรผิดปกติ เข้ามาในรังแล้วครับผม ไปกันต่อเลยไหมครับ
But it's too quiet.
มันเงียบเกินไปนะ ไม่เห็นพวกผู้พิทักษ์ที่ควรจะปกป้องรังเลย
There's no time to lose.
เราไม่มีเวลามาชักช้าแบบนี้แล้วล่ะ เราต้องรีบไปหาท่านเนตรำแล้ว รีบไปครับผม ตามหาเนตรำที่รังนะไปตามเส้นทาง มันเงียบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ นะ แปลกมากเลย แม้แต่เสียงป่าก็ยังไม่มีเลย ทั้งฟูเนียทั้งกระรอก แถมนกที่คอยร้องเพลงก็หายไปด้วย รู้สึกลางไม่ดีเลยนะ อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นก็ได้ทุกคนระวังตัวด้วย ลางไม่ดีอีกแล้วอะ เอ๋ เอ๊ มีอะไรโอ้ยม่วงๆนี่อีกแล้ว เจอม่วงๆ เอ๊ะ
What is this?
อะไรกันเนี่ยทางตันนี่
That's strange.
แปลกจัง ท่านเน้นรำได้อยู่ทางนี้นะ
Something must have happened.
ต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆดูเหมือนว่าจะผ่านทางนี้ไม่ได้เราแยกย้ายกันหาวิธีเถอะ
I don't think we can go
วิธีครับแยกย้าย นะดูสิ เราจะผ่านมันไปยังไง สำรวจด้านนี้เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ แยกย้ายกันสำรวจครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันลองสำรวจดูที่อื่นกันเถอะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปทำไมอยู่ดีๆก็ยืนนิ่งล่ะเด็กสาวที่อยู่ตรงนี้ นะครับมีอะไรล่ะนี่ เด็กสาวที่ส่งเรามาครับเป็นเครื่องเล่นเกม เฮ้ยว้าว
Hello! We finally met again.
ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีท่านจำชื่อข้าได้ไหมข้าคือ ราเนียไง
I'm Rania.
ข้าชื่อราเนียเป็นคอหลักของเครื่องโซได
There's something you need to know.
ท่านอาจจะยังงง แต่มีเรื่องสำคัญที่ท่าน Mao4K ควรรู้ไว้
Please protect me.
ช่วยคุ้มครองข้าในระหว่างที่ฟังเรื่องราวให้ด้วยนะ
They're kind of like antibodies
เจ้าพวกที่อยู่ตรงนู้นน่ะ เป็นเหมือนวัคซีนที่ช่วยคุ้มครองระบบ
designed to protect the system. They see it as a virus, a disease to be eradicated.
พื้นที่ นี้ ในตอนนี้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากระบบมันเข้าใจว่าพวกเราเป็นไวรัสจึงพยายามที่จะโจมตี
They're a bit annoying, but don't worry.
ถึงจะน่ารำคาญแต่มันไม่มีอันตรายหรอกไม่ต้องกังวล พูดเรื่องอะไรกันน่ะ
Oh no! Here they come!
อะ
Brace yourself!
พวกมันแห่กันมาแล้วเตรียมตัวให้พร้อม
Soul Divers is not a virtual reality game.
อันที่ จริงโซไดน่ะไม่ใช่เกมเสมือนจริงนะ
It's a device capable of transferring souls.
มันเรียกว่าอุปกรณ์ส่งวิญญาณประเภทหนึ่ง
You're currently in the bottom one
ตอนนี้มาโฟเคน่ะพวก cleaner กำลังหลั่งไหลกันมาอ่านไม่ทัน ชนะเร็วเกินไป
The Corporation knows how to retrieve souls.
แน่นอนว่าบริษัทเนี่ยรู้วิธีนำวิญญาณกลับคืน
Not authorized.
ตอนนี้ราเนียไม่สามารถ
Please,
ได้
hold on just a bit longer.
อดทนอีกนิดก็คือยังไม่สามารถเอาวิญญาณกลับคืนมาได้อดทนอีกนิด
Please search Ni no Kuni for a way to return to your original world.
Mao4K ช่วยหา วิธีออกจาก Ni no Kuni เพื่อกลับสู่โลกเดิมทีนะ อ้าวช่วยหา วิธีแล้วก็ช่วยให้
The other players your world.
player คนอื่นได้กลับมา
The cleaner should stay away for a while now.
ตอนนี้ เนี่ยพวก cleaner คงไม่บุกเข้ามาสักพัก
Please don't tell anyone that you've met me.
เอาไงดี ท่านอย่าเรื่องที่ อย่าบอกใครนะเรื่องที่ได้เจอข้าทั้งชาวบ้านใน Ni no Kuni และ player คน อื่น
The admins can't interfere directly, but they can monitor what goes on.
พวกผู้ดูแล น่ะ ไม่ สามารถเข้ามาแทรกแซงใน Ni no Kuni โดยตรงได้แต่สามารถเฝ้าจับตาดูผ่านมอนิเตอร์ได้ ผู้ดูแลเหรอ
If the admins find out, you could be in danger.
ถ้าพวกผู้ดูแล รู้ว่าท่าน Mao4K ติดต่อกับราเนียแล้วก็ร่างกายของท่าน Mao4K อาจจะเป็นอันตรายได้
Don't worry.
อะไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลับที่ราเนียสร้างขึ้นพวกผู้ดูแลคงยังไม่รู้ตัว
I don't think I'll be able to contact you like this again for a while.
บางที เราอาจจะพูดคุยกันแบบนี้ลำบากสักระยะเพราะพวกผู้ดูแลจะคอยตรวจจับสถานการณ์ผิดปกติและเพิ่มความปลอดภัยน่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
Time's up.
ตอนนี้ เนี่ยคงได้
Next time we meet, I should be able to tell you more.
เวลาแล้วล่ะ ถ้าได้เจอกันอีกครั้งก็จะอธิบายเรื่องที่ข้าสืบมาให้ฟัง
Until then.
ลาก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิ ไปแล้วครับผม หายวับไปกับตา แล้วเราก็ยืนอึ้งอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่ง แงะ
There you are.
อ่ะขยับแล้ว
Fine. Why'd you zone out like that?
ทำไมอยู่ๆก็ยืนนิ่งแล้วเหม่อลอยล่ะ
I looked around, but I don't see another way.
ข้ารอบสำรวจดู รอบๆนี้แล้ว แต่ไม่เจอทางอื่นเลย เรากลับไปหาคนอื่นก็เถอะ ไม่เจอทางที่จะไปต่อ ทำอย่างไรดี เราจะทำอย่างไรดี
Oh, look!
ฮะเฮ้ย ดูสิ
That
ทางที่ถูกปิดไว้เปิดแล้ว
no more!
What the?
อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
I don't know. It just opened while we were looking around.
ไม่รู้ สินะ ตอนที่ข้ากำลังสำรวจรอบๆอยู่นะมันก็เปิดเอง
Now we can go down.
ตอนนี้เนี่ยคงต้องลงไปแล้วล่ะ
Okay,
เอาล่ะรีบเข้าไปกันเถอะ
let's go inside.
Ready to go?
ไปครับ เข้าไปกันก่อนเถอะ มาเลยรีบลงเลยรีบลง ว่าแต่เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆประตูถ้ำถึงเปิด เจอตัวอะไรเนี่ยฮะ เจอตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่
There, I see the guardian.
เฮ้ยโน่นไง ผู้พิทักษ์นั่งอยู่ตรงโน้น
They look kind of
รู้สึกว่าท่าทางดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ น่าสงสัยชอบกล
You're right.
เฮ้ยนั่นสินะ
Battle formation.
ข้ารู้สึกไม่ค่อยพอดีเลยเนี่ย เตรียมตัวต่อสู้กันเถอะ มีคำราม คำราม ผู้พิทักษ์รังเป็นเด็กดี เรียบร้อย เด็กดีลงไปนอนเรียบร้อยเลยครับผม
We did it!
เป็นการสำเร็จแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ง่ายเลยนะ
That wasn't easy.
แต่การสำเร็จแล้วครับผม เราต้องไปคุยกับเนตรัมให้รู้เรื่อง แต่ก่อนไปคุยกับเนตรัมนะครับผมนะ เราก็ต้องบอกลาทุกคนกันเพียงเท่านี้นะกำลังจะไปคุยกับเนตรัมเลย แต่เราก็ต้องบอกลาทุกคนไปแล้วแหละครับผมนะใน part นี้นะครับผมนะหมดเวลาพอดีแล้วผม Mao4K Gamer ก็ต้องบอกลาทุกคนในเกม Ni no Kuni Cross Worlds กันไปก่อนนะครับผมนะติดตามกันต่อใน part ต่อไปครับ ตอนนี้เนตรัมเป็นอย่างไรบ้างนะยังน่าเป็นห่วงยิ่งนักนะมาติดตามกันต่อใน part ต่อไปครับ นะครับ Ni no Kuni Cross Worlds ผม Mao4K Gamer ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ